กัดฟันดูหนังนะครับ วันนี้เรามารับชมทฤษฎีหนังด้วยกันนะครับ ใน Hawkeye นะครับ ใน Hawkeye EP สุดท้าย เนื่องจาก Mockingbird เนี่ย เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อาจจะมีการเข้ามานะครับ ในจักรวาล MCU เร็วๆนี้ หรือมีการเปิดเผยเพิ่มเติม เนื่องจากว่ามีบรรดาสาวกนะครับ แดนตายของ Marvel ออกมาวิเคราะห์กัน เอาให้มันสนุกสนานเลยนะครับ ก็ออกมา spoil กันว่อนนะครับ คลิปนี้มี spoil นะครับ อย่าลืมว่าไปดูก่อน เราค่อยกลับมาดู เอาละนะครับ Mockingbird ที่ปรากฏในจักรวาล Marvel หลักๆ มี 2 คนด้วยกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงทฤษฎีนี้ เรามาเล่าตัวละครของ Mockingbird แบบสั้นๆนะครับ ผมเชื่อว่าในคลิปนี้มีคนทำหลายคนละนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้อัปเดตตอนของ Hawkeye เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเปิดเผยมาตั้งแต่สมัย Age of Ultron เพราะคนก็สงสัยอยู่แล้วว่า ลอร่า คริมนะครับ ซึ่งเป็นแฟนกับบาร์ตันคริมเนี่ย น่าจะเป็น Mockingbird นะครับ แค่ว่าน่าจะเป็นนะครับ ตั้งแต่ Avenger Endgame และ Infinity War นะครับ แต่ยังไม่ได้รับการเปิดเผยมาจาก MCU ว่าตกลง Mockingbird ออกมาในรูปแบบไหนกันแน่นะครับ เราก็จะไปวิเคราะห์กันท้ายคลิปอีกที แต่เอาละนะครับ Mockingbird นะครับ เคยปรากฏในหนังสือการ์ตูนในยุค 70 2 เล่มด้วยกันนะครับ ก็ปรากฏตัวในหนังสือการ์ตูนครั้งแรกในยุค 70 นะครับ ในครั้งแรกเนี่ยไม่ได้รับการเปิดเผยตัวตนนะครับ แต่มีการทำขึ้นมานะครับ มีการทำตัวละครนี้ขึ้นมาในปี 1971 นะครับ ในหนังสือการ์ตูนชื่อ Astonishing นะครับ ในเล่มที่ 6 นั่นเองนะครับ แล้วก็ปรากฏตัวครั้งที่ 2 ใน 1972 นะครับ ในเล่มที่ 12 นะครับ และปรากฏมาในชื่อของดร.บาบาร่า มอสนะครับ เธอมีความสำคัญไม่ค่อยเยอะนะครับ ในจักรวาลของหนังสือการ์ตูนนะครับ ในหนังสือการ์ตูนเนี่ยไม่ค่อยมีเยอะ ผมต้องไม่เรียกว่าจักรวาลของหนังสือการ์ตูน ต้องเรียกว่าในหนังสือการ์ตูนไม่ได้เปิดเผยเยอะ เอาแหละนะครับ แต่เธอมีบทบาทอีกทีนะ ใน Secret Invasion นะครับ แล้วก็การ์ตูนที่เป็นยุค 90 เนี่ยก็จะมีเธออยู่นะครับ หนังสือการ์ตูนนะครับในอีเวนต์นั้นนะของ Marvel นะครับ ก็เข้ามานะครับ ก็มีบทบาทที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเริ่มจดจำ Mockingbird ได้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นผมต้อง บอกนะครับว่า Mockingbird ก็มีความสำคัญนะครับ เรามาดูความสามารถของเธอนะ ความสามารถของเธอมีอะไรบ้างนะครับ 1 คือเป็นนักชีววิทยานะครับ 2 คือเป็นสายลับนะครับ พูดได้หลายภาษาเลยนะครับ แล้วก็ 3 คือมีความสามารถเป็น super soldier ด้วยนะครับ เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับด้วยเหมือนกัน เนื่องจากว่าเธอเนี่ยได้รับไอสารนะครับ super soldier จากหน่วย SHIELD นะครับ ถามว่ามีความแข็งแกร่งนะครับ ใกล้ๆกับกัปตันอเมริกาหรือเปล่า อันนี้ก็ตอบไม่ได้ไม่ได้มีการเปรียบเทียบกัน แต่เอาแหละนะครับ สาร super soldier นี้ทำให้เธอเนี่ยมีความแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ทั่วไป หักเหล็กให้งอได้นะครับ แล้วก็มี healing factor ด้วย เพราะว่าเธอเนี่ยเคยขาหักนะครับ แล้วก็ ไอตัว healing factor เนี่ยก็สามารถซ่อมแซมร่างกายของตัวเธอเองได้ภายใน 24 ชั่วโมงนั่นเอง ฉะนั้น Mockingbird นะครับ ได้รับการเปิดเผยเนี่ย2ครั้งนะครับ จากสายตาบรรดาสาวกแดนใต้นะครับ ของ Marvel เขาก็ได้เปิดเผยว่า 1 ตัวละครนะครับ ที่จะมีความเกี่ยวข้องกับ Mockingbird นะครับ คือ ในซีรีส์นะครับ Shield 2 ซีซั่นนะครับ ระหว่างปี 2014 และ 2016 นะครับ ก็เปิดตัวมาโดยคนที่รับบทบาทตรงนี้นะครับ ก็ชื่อว่า เอเดรียนนะครับ พาลิกิ นะครับ ก็เขาจะเรียกบ๊อบบี้กันในฐานะตรงนั้นนะครับ แล้วก็โปรเจกต์ของ Agent of Shield เนี่ยไม่ได้รับการส่งต่อนะครับ และก็ไม่ได้รับการพัฒนาบท ตัวละครตัวนี้ ก็เลย ติดลมบนไปนะครับผมต้องบอกอย่างนั้นว่าติดลมบนไป แต่เอาละนะครับ ตอนนี้ มีตัวละครอีกตัวที่มีความน่าสงสัยคือลอร่าบาร์ตันนะครับ น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด นะครับ ลอร่าบาร์ตันนะครับ ได้รับ นาฬิการูปโรเล็กซ์นะครับแล้วข้างใต้มีรูปของชิลอยู่ แล้วก็เป็นรหัสหมายเลข 19 นะครับ คนบรรดาสาวกก็บอกเลยว่านี่แหละคือ Mockingbird แต่จะเปิดเผยใน MCU เมื่อไหร่เนี่ย เป็น ฐานะของเควินไฟกีแล้วนะครับ แต่ส่วนตัวของผมมันก็เป็นไปได้นะครับที่ Mockingbird อาจจะไม่ได้มีคนเดียว อาจจะเป็นหน่วยงาน หรือว่าเป็นองค์กรนะครับ หรือว่าเป็นรหัสได้หมดเลยนะครับ Mockingbird นะครับ ถ้าเกิดเอาไปเปรียบเทียบ อาจจะเอาไปเปรียบเทียบกับ Black Widow ก็เป็นไปได้ อ้าวทำไมอย่างนั้นนะครับ ในหนังสือการ์ตูน Black Widow คือชื่อใช่ไหมครับ แต่ว่าใน MCU เนี่ยคือรหัสนะครับของสายลับ ฉะนั้น Mockingbird นะครับ Number 19 ก็อาจจะเป็นรหัสของสายลับได้เหมือนกัน เพราะว่ามันยังไม่มีการเปิดเผยใน MCU นั่นเองนะครับ ทุกท่านก็สามารถไปติดตามชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็คลิปอื่นๆ ก็จะมีการเปิดเผยเพิ่ม เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ กัดฟันดูหนังเราก็ขอฝากช่องของเราไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ